สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ บอกเลยว่าสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ มันจะทำให้คุณเข้าใจชีวิตมากขึ้น เข้าใจในการใช้ชีวิตมากขึ้น หรือที่ผ่านมาใครบางคนอาจจะ อยู่ในสถานการณ์ ที่มันทำให้คุณได้รับบทเรียนในหลายๆอย่างนะคะ และตอนนี้คุณกำลังเติบโตขึ้น สิ่งดีๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้นคือคุณกล้าที่จะตัดสินใจ กล้าที่จะทำอะไรที่มันเด็ดขาดมากขึ้น กล้าที่จะออกจากเส้นทางเดิมๆไปสู่เส้นทางใหม่ๆ ซึ่งเส้นทางใหม่ๆมันเป็นเส้นทางที่ใช่สำหรับคุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงาน การเงิน หรือว่าในเรื่องความรักก็แล้วแต่นะคะ ต่อไปนี้นะคะ คุณจะกลายเป็นคนที่เข้มแข็งกว่าเดิม เป็นคนที่เก่งและแกร่งกับทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเจออะไร คุณจะไม่ถอยหลัง คุณจะสู้กับมันค่ะ คนกองที่ 1 จะได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะ จะมีโอกาสเข้ามามากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงาน การเงิน หรือแม้แต่ความรักก็แล้วแต่นะคะ และคนกองที่ 1 นะคะ ไม่ใช่ว่าคุณจะได้อะไรมาง่ายๆนะ การที่คุณจะได้อะไรมาเนี่ย คุณจะต้องต่อสู้แล้วก็ฝ่าฟันหนักมากเหมือนกัน แต่ท้ายที่สุดแล้วคุณก็จะคว้าชัยชนะมาอย่างน่าชื่นชมเลยค่ะ และคนกองที่ 1 นะคะ ในเร็วๆนี้นะคะ คุณมีโอกาสจะได้เข้าสังคมพบปะผู้คนมากขึ้น และในการพบปะผู้คนของคุณนะคะ มันจะนำพาซึ่งโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณมากมายเลย อาจจะมีการเซ็นสัญญา ร่วมหุ้น หรือร่วมธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็อยากจะให้คนกองที่ 1 นะคะ มีสติคิดอย่างรอบคอบนะคะว่า ควรจะลงทุนไปกับคนคนนี้ไหม จะต้องศึกษาให้ดีก่อนนะคะ คือคนกองที่1อะค่ะ มีโอกาสเข้ามาหาคุณมากมายเลย เพราะฉะนั้นคุณอาจจะค่อยๆเลือกดูก็ได้ว่าโอกาสไหนที่มันเหมาะกับเราจริงๆนะคะ ในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะสำหรับใครที่เพิ่งจบจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่นะคะ หรือใครที่เพิ่งอกหักมาเจ็บช้ำน้ำใจมา จะมีคู่แท้เข้ามาหาคุณนะคะ เขากำลังจะเข้ามาหาคุณแล้ว และเป็นคู่แท้ เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่เข้าใจเรา เป็นคนที่ ยอมรับในตัวตนของเราอะค่ะ จะไม่ได้เป็นคนที่ให้เราฝืนทำอะไรต่างๆนะ จะเป็นเหมือนคู่คิด คู่ยาก เป็นคนที่ support คุณในทุกๆเรื่องนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ คนกองที่1ในเรื่องของการงานหรือว่าการเงินนะคะ คือคนกองที่1อะค่ะ การงานการเงินจะไม่ได้มาแบบรวดเร็วนะคะ มันจะเป็นลักษณะของช้าช้าช้าแต่ชัวร์มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นให้อดทนรอนะคะ อย่าใจร้อนนะ เพราะถ้าคุณใจร้อนปุ๊บทุกอย่างมันจะพังลงมาทันทีนะคะ แล้วก็หากจะ เซ็นสัญญาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แม่หมอบอกนะคะ ก็อยากจะให้ศึกษาให้ดีก่อน ให้ดูให้มันดีๆ คิดให้ละเอียดรอบคอบ ถ้าเรารู้ว่าเราไม่รอบคอบนะคะ ก็ควรที่จะหาคนที่เราไว้ใจ คนที่สนิทจริงๆ ไปด้วย แล้วก็ช่วยกันดูว่าสัญญาตรงนี้มีอะไรที่มันผิดพลาดอะไรไหม มีอะไรที่มันจะทำให้เกิดปัญหากับเราทีหลังไหมอะค่ะ สำหรับใครนะคะที่รู้ว่าตัวเองมีบทเรียนในอดีตมาแล้วนะคะ ก็สามารถนำบทเรียนนั้นนะคะ มา ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ นำมาประยุกต์ใช้ให้มันเกิดประโยชน์ เราจะได้ไม่ตกหลุมพรางตรงนั้นอีกนะคะ จะทำให้เราใช้ชีวิตได้ balance มากขึ้น ใช้ชีวิตเรียบง่ายมากขึ้น ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายของคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ ย้ำนะคะว่าช่องของแม่หมอนะคะ เป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่หมอต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกไพ่กองที่2ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงในหัวข้อที่ว่าสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าลุยแหลกเหมือนกัน คือเป็นช่วงที่ว่างานเข้ามาเยอะมากนะคะ แต่ว่าเงินก็เข้ามาเยอะเช่นเดียวกันนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหญ่ ทำให้คุณเนี่ยขยับตัวไปไหนยากเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ไพ่กองนี้นะคะ ก็คือคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วอะคนที่มันเลือกกองนี้เป็นคนฉลาดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถจัดการไอ้เรื่องยากๆเนี่ยให้เป็นเรื่องง่ายๆได้ภายในไม่นานเลยนะคะ แล้วคุณทำประสบความสำเร็จด้วยนะคะ เพราะว่ามันขึ้นไพ่แห่งการเฉลิมฉลองขึ้นมานะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ มีการเข้าสังคมใหม่ มีการพบปะผู้คนได้ connection เพิ่มนะคะ บางคนที่มีความสามารถทางด้านภาษาค่ะ ก็จะได้ connection เป็นชาวต่างชาติเพิ่มด้วยนะคะ หรือบางคนอาจจะได้ร่วมหุ้นร่วมธุรกิจกับชาวต่างชาตินะคะ หรือบริษัทข้ามชาติเช่นเดียวกันนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณชายนี่มากๆนะคะ เป็นช่วงที่ เป็นนาทีทองของคุณนะคะ คือคุณอยากเก็บเกี่ยวอะไรคุณเก็บเกี่ยวไปเลยช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่ดวงขึ้นมากๆนะคะ แต่ว่า ใน ดวงขึ้นแล้วนะคะ คุณก็อย่าหลงระเริงกับมันนะคะ ต้อง อยากให้มีสติให้มากๆนะคะ การจะทำอะไรก็แล้วแต่เนาะ ไพ่ก็อยากให้คุณมีสติมากๆ หัดรู้จักคิด รู้จักวิเคราะห์ แล้วก็รู้จักแยกแยะนะคะ แล้วชีวิตคุณจะ balance มากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าช่วงนี้นะคะ ใครที่กำลังมีปัญหารู้สึกมืดมนไปหมดนะคะ กับชีวิตไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อดี ไม่รู้ว่าจะต้องหันหน้าไปทางไหน ไม่รู้ว่าจะต้องพึ่งใครนะคะ แม่หมออยากจะบอกว่า ทุกปัญหามันมีทางออกของมันเสมอนะคะ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ อย่าเพิ่งด่วนวู่วามทำอะไรลงไปนะคะ คุณไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาในเรื่องการงานการเงินหรือความรักอะไรก็แล้วแต่นะคะ คือมันมีทางออกเสมอ นะคะ หรือบางคนนะคะ ช่วงนี้จะอารมณ์แจ่มใสเป็นพิเศษเลย ร่าเริงเป็นพิเศษ คือไม่ว่าคุณจะเจองานหนักแค่ไหนคุณยิ้มสู้นะคะ ทำให้เป็นเสน่ห์ของคุณที่มันชายออกมานะคะ แล้วคนอื่นเขาเห็นน่ะ แล้วเขารู้สึกว่าทำไมคนนี้ คือมีงานหนักแค่ไหน เขาก็ไม่กลัว ทำไมเขาเก่งจังคนเนี้ย น่านับถือจริงๆนะคะ และไม่ว่าจะเจอปัญหาหนักหนาแค่ไหน คนกองนี้เอาอยู่นะคะ ด้วยความฉลาดทางปัญญาของคนกองนี้นะคะ คนกองนี้สู้ไม่ถอยนะคะ ไม่ว่าจะมีเรื่องยากอะไรก็แล้วแต่เอาอยู่แน่นอนค่ะ และประสบความสำเร็จด้วยขอย้ำเลยนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ แห่งการเฉลิมฉลองขึ้นมานะคะ และนะคะ ถ้าคนกองนี้นะคะ มีเส้นทางที่มันใช่สำหรับตัวเองแล้วนะคะ ไพ่บอกว่าให้มุ่งมั่นทำไปเลย แล้วก็ทำตอนนี้ด้วย ไม่ใช่ว่ารู้แล้ว แต่ไม่ทำนะคะ ไม่งั้นอะไรก็ช่วยคุณไม่ได้อะคุณจะไปบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าคุณไม่ลงมือทำอะ อะไรก็ช่วยคุณไม่ได้นะคะ ทุกอย่างคุณจะต้องกำหนดชีวิตของตัวเอง เพราะชีวิตนี้เป็นของเรานะคะ ทุกท่าน สำหรับใครนะคะ ที่รู้สึกว่า ฉันไม่ไหวแล้วอะกับงานที่ฉันทำอยู่ตอนเนี้ย มันหนักหนาเกินไปแล้วอะ ฉันอยากจะออก แม่หมอจะบอกว่า ให้คุณหางานรองรับไว้ก่อน ดูสัญญาอะไรให้มันดีๆนะไพ่อยากให้ดูสัญญานั่นนี่ให้มันดีๆ ดูโอกาสในการเติบโตของชีวิตเราค่ะ ดูความก้าวหน้าในชีวิตเราว่ามันจะก้าวหน้าไปได้สักแค่ไหนอะค่ะ ดูไว้ให้เยอะๆ ถ้ารู้สึกว่ามั่นใจแล้วว่า บริษัทนี้หรือองค์กรเนี้ย work อะ สัญญาอะไรไม่เอาเปรียบเราอะค่ะ แล้วเขารับเราแล้วอะค่ะ ก็ไปได้เลย ไปเริ่มต้นการใช้ชีวิตที่นั่นนะคะ และคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าอยู่ที่เดิมก็ได้ แต่ถ้าอยู่ที่เดิมนะคะ ก็ไพ่ก็อยากจะให้คุณ พัฒนาไปในจุดที่มันดีขึ้น แต่ว่าก็เชื่อว่าคุณพัฒนาอยู่แล้วแหละ คนที่มันเลือกในก่อนเนี้ย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่มีหัวคิดก้าวหน้านะคะ แล้วก็มีการพัฒนาโดยไม่หยุดยั้งนะคะ ก็คือไม่ได้เป็นคนที่ถอยหลังเข้าคลองอย่างแน่นอนนะคะ สำหรับในเรื่องของความรักนะคะ คนกองนี้ค่อนข้างเบานะคะ ก็จะเหมารวมเลยนะกันนะคะ ก็คือสำหรับใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่มันล้มเหลวอะค่ะ ถ้าคุณเปิดใจนะคะ คุณก็จะได้พบคนที่เข้ามาในเร็วๆนี้นะคะ เป็นคนไกลนะคะแล้วเขาจะทำให้คุณ มีชีวิตที่สดใสมากขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เพราะว่า ไพ่กองนี้นะคะ ก็คือจะไม่ค่อยได้ชัดเรื่องความรักเท่าไหร่นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2ทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะ ช่องของแม่หมอนะคะ เป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่หมอต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกไพ่กองที่3ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ ก็กองที่3นะคะ คือไพ่อะค่ะ เหมือนบอกประมาณว่า บางคนนะคะอาจจะเพิ่งจบโปรเจกต์งานมาหมาดๆเลย หรือบางคนอาจจะกำลังทำอยู่ และผลลัพธ์ของมันคือดีเกินคาดเลยค่ะ คือคุณจะทำสำเร็จเลยอะ สำหรับ ใครนะคะที่ทำงานอยู่บริษัทเอกชนนะคะ อันนี้เปรียบเทียบนะคะ คือคุณอาจจะ สามารถทำแต้มหรือมีผลประกอบการด้านรายได้นะคะ ที่สูงกว่าคนอื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณอาจจะได้รับเงินก้อนโตอาจจะเป็นโบนัสก็ได้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ คุณจะเป็นคนที่เป็นเหมือนดาวจรัสแสงนะคะ ในที่ทำงานนะคะ คือเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองอะค่ะ คือเป็นคนที่มีออร่ามากๆอะค่ะ คือไม่ต้องทำอะไรคนก็อยากเข้าหาอยากมารู้จักกับคุณมากขึ้นนะคะ หรือแปลกมุมนึงก็คือคุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในที่ทำงาน ที่คุณทำอยู่นะคะ อาจจะเป็นชื่อเสียง เฉพาะด้านของคุณเลยก็ได้นะคะ ชื่อเสียงของคุณเนี่ยจะไปได้ไกลมากๆเลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ตกงานอยู่และกำลังยื่นใบสมัครงานหรือยื่นเรซูเม่ต่างๆนะคะ คุณจะได้รับการติดต่อกลับมานะคะ ไพ่บอกว่าคุณจะได้งานแน่นอนนะคะ บางคนนะคะอาจจะมีการวางแผนหรือมองการไกลแล้วว่า ชีวิตฉันจะต้องดำเนินไปยังไงในอีกกี่เดือนข้างหน้าค่ะ ก็จะมีการวางแผนในรอบคอบมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีเงินเก็บมากขึ้นนะคะ สำหรับคนที่ทำงานอยู่หน่วยงานราชการนะคะ ก็ อาจจะมีความมั่นคงทางการเงินเพิ่มขึ้นนะคะ อาจจะได้รับเงินก้อนโต ซึ่งอาจจะบางคนนะคะอาจจะได้รับเป็นค่าเสี่ยงภัย หรือเป็นค่าเวร บางคนอาจจะวางแผนที่จะซื้อบ้านซื้อรถอะไรนะคะ ก็มีสิทธิ์ที่จะได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ เงินมาหาคุณเต็มๆเลยนะคะ แต่ว่าไพ่บอกว่าจะเร่งรีบไม่ได้นะคะ มันจะมาช้าๆ แต่มันมาชัวร์แน่ๆ และมันมาทีมันมาแบบเบิ่มๆเลยนะคะ และไพ่ก็ยังบอกอีกว่า บางคนน่ะหรือบางคนน่ะอาจจะทำงานหนักจนไม่มีเวลาใช้เงินก็ได้นะคะ และไพ่ก็แนะนำว่าให้ไปพักผ่อนได้แล้วนะคะ เพราะว่าคุณทำงานหนักมามากแล้วนะคะ อยากให้คุณไปพักผ่อนบ้าง ไปใช้เงินในกระเป๋าบ้างนะคะ เดี๋ยวกระเป๋าเนี่ยมันจะคับไปหมดนะคะ ไพ่กลัวปลวกจะขึ้นเงินนะคะ พูดแบบขำๆนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้รับ connection ใหม่ๆ ซึ่งเป็น connection จากทางไกลนะคะ หรือถ้าใครที่ทำธุรกิจกับชาวต่างชาตินะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้รับการประสานงานหรือร่วมหุ้นกันกับชาวต่างชาติสูงมากๆ และเป็นบริษัท ที่สามารถสร้างความมั่นคงแล้วก็มั่งคั่งให้กับชีวิตคุณได้เลยนะคะ สำหรับใครที่มีประเด็นในเรื่องของกฎหมายข้อพิพาทต่างๆนะคะ ก็จะได้รับความยุติธรรมนะคะ ถ้าคุณไม่ผิดนะคะแต่ถ้าคุณผิดก็ต้องว่าไปตามผิดนะคะ สำหรับในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดนะคะ มีโอกาสจะได้พบรักกับคนที่อายุเยอะกว่านะคะ เป็นคนทางไกลนะคะ เขาจะเป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณนะคะ ต้องบอกกันนะคะว่าเขาเนี่ยเหมือนมีพร้อมทุกอย่างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือว่าการเงินต่างๆนะคะ เขาพร้อมไปด้วยทุกอย่างแล้ว เขาพร้อมที่จะดูแลคุณแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเปิดใจนะคะ แต่สำหรับคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วนะคะ ก็มีโอกาสที่จะถึงขั้นแต่งงานกันเลยนะคะ ก็ขอจบลงไปแล้วนะคะสำหรับการดูดวงของไพ่กองที่3นะคะ ก็ต้องขอย้ำนะคะ การดูดวงของช่องแม่หมอนะคะ เป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องแม่หมอต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ